หลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกว่าการทานมันฝรั่งทอดหรือว่าเฟรนช์ฟรายนี่แหละเป็นสาเหตุที่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและก็โรคหลอดเลือดสมอง เวลาเรามีคอเลสเตอรอลสูงหรือว่าเรากลัวความเสี่ยงเรื่องของหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองคำแนะนำที่บอกว่าให้งดการกินไข่แดงงดการกินอาหารทะเลเนี่ยมันเก่าไปแล้วทุกวันนี้เรารู้แล้วว่าอาหารที่เป็นกลุ่มหลักที่ทำให้คอเลสเตอรอลเพิ่มสูงขึ้นคือทรานส์แฟตหรือว่าไขมันแปลงรูปเนี่ยแหละหลักฐานชิ้นสำคัญช่วงปี สองพันสิบห้า เอฟ ดี เอ หรือว่าสาธารณสุขของอเมริกาเนี่ยออกมาแบนทรานส์แฟตไขมันแปลงรูปที่นิวยอร์กเขาออกมาประกาศตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะเขาบอกว่าภายในกลางปี สองพันสิบแปด เนี่ย partial hydrogenated oil หรือว่าไอ้ทรานส์แฟตเนี่ยแหละจะต้องหายไปจากอุตสาหกรรมอาหารในปี สองพันสิบเจ็ด มีการทำวิจัยที่ดูว่าในนิวยอร์กเนี่ยที่เรา strict เรื่องของการแบนทรานส์แฟตมากๆเลยเนี่ยเทียบกับประเทศที่ไม่ได้ strict ในการแบนทรานส์แฟตแล้วเป็นยังไงบ้างเขาพบว่าอัตราการที่คนไข้เกิดโรคหัวใจวายเนาะหลอดเลือดหัวใจแล้วก็ stroke หลอดเลือดสมองเนี่ยลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับประเทศที่ไม่ได้แบนทรานส์แฟตเลยรู้เลยว่าพอเวลาเอาทรานส์แฟตออกไปแล้วเนี่ยการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองมันลดลง